สวัสดีครับวันนี้นะครับ กลับมาพบกับการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอล BPL ครับระหว่าง เรอัลมาดริดไทยแลนด์ครับเปิดบ้านพบกับ Futera United เริ่มเกมครับคิกออฟลงทางกลับซ้าย ฉีกพาบอลมาลูกนี้สุดเส้นแล้วยกมา แล้วก๊อฟได้กรอบเขตโทษซัดโอ้โห หักข้อมากหน่อยครับลูกนี้
Great ball from you.
แล้วจิ๋วตัดได้ครับลูกนี้โกลงโลเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับฟูด้าขึ้นนำโดยจิ๋วครับลูกนี้ โอ้ยังฉวยโอกาสได้เอ็มโอ้โห beautiful wow work
Incredible techers from M there.
<laughs>
He picked the ball from out of the sky. Incredible to save. He plays a fantastic ball to Pooh.
เซฟงัดมาลูกนี้ ผู้ โอ้
Oh!
เอาแล้ว
<laughs> There we go, it's 2-0. That just came out of nowhere there, and I think that that's Golf scoring his first goal in the BPL.
And golf is yeah, golf yes go yeah. แล้วผู้ แล้วใส่ทีหนึ่งเรียบร้อย3-0ครับลูกนี้ผู้ซัดไป
Get in!
แล้วเปิดเปลี่ยนแกนมาลูกนี้ผู้โอ้โหแล้วเรียบร้อยหรือเปล่า บอลสั้นไปครับโดนตัดได้ จังหวะนี้โดนแทงมาเรียบร้อยแล้วครับหลุดแล้วตรงนี้ แล้วโอ้โดนติดเซฟ เข้ากลางมาก๊อฟ แล้วก๊อฟใหญ่กว่าแล้วโอ้โหลูกนี้ ก๊อฟ ยังม้วนบอลหนีอยู่ แล้ว เรียบร้อย
Get in! Great play from Golf. Never give up attitude there, and he's...
ดู จิ๋วเลี้ยงตัดมาลูกนี้ แล้วบอลลอยเอ้าผู้ตัดสินทำบอลหลุดแล้วโอ้โหส้มหล่นนะครับ ไปมา เซฟตรงกลางซัดไกลโอ้ยหลุดข้ามคานไป ถึงบอลแล้วเปิดเข้ามาผูมงโอ้ย
It's a great save from the keeper, but wow, what a move there.
เย้ เอกกระชากต่อสุดเส้นล็อกหนึ่งที่ ลูกนี้ลากก็กอเพโทษแล้วเอกเอกเอก เอกโอ้ no เอกเปิดมา โอ้ย บอลเข้ากลางมาครับลูกนี้กระตังสอดมา ยกเข้ามาตรงกลางแล้วโดนปัดไปได้ก๊อฟซัด โอ้
Ooh.
ย
Ache. That's a great ball there to Katang.
กระตังสอด มาครับลูกนี้
Katang looking.
ก๊อฟ
Golf now in the area.
ป้ายมาลูกนี้ซีเกมจอเรียบร้อย
And here, Seagame <laughs> scores! <laughs> Seagame scores in one of his first touches in the game.
เย้
Unbelievable. There we go. I don't think we've got a graphic for it, so we're just going to have to put it into text. Seagame scores on his debut for Futera United.
หนีมาภู ให้ไม้มา ครับลูกนี้ใช้ความเร็ว
Oh, what a ball.
ไม้มาครับไม้เลี้ยงจี้เข้ามาไม้โอ้โหบอลสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวออกมา ผูตัดได้จังหวะนี้ให้ก๊อฟมาก๊อฟในกรอบเขตโทษซัด
Get in!
เรียบร้อย
There's the sixth, guys. <laughs> There's the sixth.
แล้วเอาโดนพลิกได้ครับลูกนี้ หนีมา แล้วตัดเข้ากลางโอ้โหบีบ เอาแล้วโดนใบเหลืองเลยครับลูกนี้ จังหวะนี้ปั่นมา
That's a great save from Pond. Woohoo!
เปิดมาครับลูกเตะมุม กระตังมงตั้งได้ภู หนีมา แล้วยกมาให้ไม้ลูกนี้ครับไม่ล้ำหน้าแน่นอน
Oh,
ครับอยู่ในแดน
go on, golf. In for your hat trick.
อ๋อไม่ใช่ไหมครับก๊
Go on, son. Go on, son.
อฟมาลูกนี้ก๊อฟเข้า
Oh.
โอ้ยไป
Oh, oh.
ใจดีครับลูกนี้ แล้วภู
Pooh wins the ball back. Brilliant.
หนีมาได้ครับลูกนี้ ตรงกลาง
Go on, son. Here we go.
ใครจะแฮตทริกก่อนกันเรียบร้อย
Oh, 7. Fantastic finish. That's his hat trick.
Yeah, he hat trick
Whoa.
จะหนีมา แล้วโดนป้ายมาลูกนี้ในกรอบเขตโทษแล้วยกมา ชนคานครับ โอ้โหไม่มีโชคครับสำหรับเรอัลมาดริดไทยแลนด์ ซีเกมคอสมาแล้ว อ้าวบอลตกแล้วกอล์ฟ โอ้โห อย่างอีกทีนึงภู เอา กระตัง
Acres of space.
แล้วแถวสอง บีม ไปย้อนหลังมาภู มาที่เซฟเล่นกันแล้วกอล์ฟ ม้วนยิงเรียบร้อย
Hey!
8-0ครับลูกนี้กอล์ฟได้แฮตทริกแล้ว ทิ้งมาแล้วตรงกลางหลุดแล้วยังไง เอาไปแตะบอลยาวแล้วทุ่มมาเร็วลูกนี้ผู้กอล์ฟ
Golf looking for that fourth now.
แล้วเข้ากลางมาแล้วไม้โอ้โห
Oh! <laughs> I asked for double figures. We're almost there. It's 9-0 now. Oof. It's going to be 10, isn't it?
แล้ว
It's going to be 10.
<laughs>
<laughs>
Easy
He couldn't have made it look easier.
จับได้ แล้วหนีมาโอ้โหลูกนี้คืนมา อึ้งแล้วก็โอ้โห สีเกมตรงกลางมีเปิดเข้าไปแล้วโอ้โหกอล์ฟ โอ้โห